อืม ทำตามสัญญาจ้า แต่งตัวตามที่บอกเลย <laughs> มันโหวตกันมาแค่สองคนอะนะ ก็บอกเลยครับว่าโหวตเหมือนกันเป๊ะคุณผู้ชมฮะโหวตเหมือนกันเลยผู้หญิงผมขาว โอเค เลือกตัวนี้ก็ได้นะ โอเค ไม่รู้ว่าทำไม แต่ก็มันคงน่ารักมั้ง โอ๊ย เกือบตาย โอ้ย ตายจริง คุณผู้ชมฮะ แบบนี้มีชื่อว่า ห้ามกดปุ่ม แต่แม่งเสือกกดกันทุกคนเลย ไม่รู้มันต้องการอะไรอะนะ ก็ช่างมันเถอะ โอเค เกมนี้ก็แค่เล่นไปเรื่อยๆอาชแวบตกลงมาแล้ว โอเค ไปกดปุ่มเอา โดนกดไม่ทันอีก อะไรนะฮะ เอ่อ ห้ามตก ห้ามตกเหรอ อ๋อ มันเป็นสี่เหลี่ยม อ๋อ ห้ามเราตกใช่ไหม โอเค แค่เดินไปเรื่อยๆ เราก็ไม่ตกแล้ว ยิ่งด่านง่ายมันก็จะมีคนไม่ตายเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นยิ่งง่ายก็ยิ่งยาก โอเคปะ เกมนี้มันเป็นแบบแนวแบบต้องให้คนอื่นตายก่อนนะฮะ เราถึงจะชนะอารมณ์ประมาณนั้น มันเป็นเกมแบบให้ร่วมมือกันบ้าง หรือว่าให้เอาชนะให้ได้ที่หนึ่งบ้าง แค่นั้นแหละ เกมมันไม่มีอะไร ก็ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย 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 เริ่ม เริ่มไม่ใช่ละ ตอนนี้เราเริ่มใกล้ตายแล้วคุณผู้ชมฮะ มันเริ่มเร็วขึ้นแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย โอ้ใจหายคุณผู้ชม เกือบตายแน่ ตอนนี้เราก็แค่ต้องระวังไปเรื่อยๆนะ